ไงพ่อ
นะ
ดินพอไหม
พอ
พอป่ะ
ครับ
นี่ ผู้จัดการใหญ่คุมครับวันนี้
ไม่พอ ไม่พอก็คนอีก
โบกรถจมมั้งไหมวันเนี้ย
ไม่จม <laughs> เออ
ไม่จมเหรอ นึกว่าโบกจม
จม ไม่จม
ได้โบกไหม
โบก
<laughs> นึกว่าไม่ได้โบก อ่ะมาดู
จานจมครั้งเดียวจานมัน
จมครั้งเดียวป่ะ
ผมว่าพอแล้วมันถอยไปอีก
โอ้ น่าจะพอแล้วโอ้ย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  โอ้เนาะ
พอนะ
พออยู่ พอ มาดูยามเย็นครับน้าสุขีแกทำอะไร ใส่น็อตบ่ เข้าไหม เข้าไหม ทมหรอพี่วะ ตื้อตะโรยมาไว้
ต้องโล
ลุง
ข้ามนะ
เมียนลุงเด้อ เอายนลุงเจ๊ ลุง
รถ
ฮะ พอไหมนี่พออยู่เนาะ พออยู่ นี่แต่ง
มันจะโลก มันต้องทำเป็น ในบ่อก่อนนี้ถ้าเรายืนข้างบนสูงนี่ มันจะวางพื้นไม่ได้
ต้องทำข้างล่างก่อนเนาะ
ก็ต้องเอาเตี้ยๆก่อน
<coughs>
ไอ้สโลปเนี่ยรถมันยืนข้างบนนี่ไม่ได้ ใช่ไหม
ครับ
มันต้องเตะเป็นแนวนี่มาแล้วก็ยืนข้างสโลปขึ้นเลย แล้วค่อยเก็บไอ้นี่ซะ สโลปมันใหญ่
ทำยากครับน้ำออกตลอด
มันต้องทำพื้นได้แล้วเขาก็
นั่นแหละ
โจ้ไหม
พอไหมดินนี่
พอ
พอแล้ว
เหลือ พออยู่พอดีแหละ
ดีแล้ว ให้มันเลื่อนเลยมัน ไม่พอก็วิ่งอีก
อะไรละลุกเหรอ
โอ้
มันลุดนะ
แม่นบ่
มันจะเหม็นจะตีเลยนะ
ฮะ
ตีเลยใช่ไหม
ไม่รู้แล้วนายดูก่อนดิลุงเอาออกก่อนดิ
มันเชิงตีมันเชิงตี ตีไปยัดถ้าอยู่ถ้านั่นก็ ถ้าแน่นก็อยู่เลยแต่
เอาตีเลย
ไม่มีตัวเมียหรอก
เพราะมันต้องเคาะเข้าไปนู่นหน่อย
ฮะ
เนี่ย
เคาะสลักลายไม่ได้หรอก
เคาะสลักออกไปหน่อยนึง ไปไหม ตีเลยอ่ะ
เออ
เออ เอา
ได้ไหม ไอตัวเนี้ยไม่
ต้องตีตัวนี้ขึ้น ครับ อีก เออเข้าแล้วแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว แจ๋ว
อืม
นี่
ตัวเมียรัดไม่อยู่บ่
ฮะ
ตัวเมียรัดไม่อยู่
ตัวเมียสองตัวเลย
อืม
มีกุญแจมีไหม
เบอร์อะไรวะ
ชิมล็อก
โน
ล็อก ใช่ไหม
มีไหมพ่อ
ยี่
อยู่ในลังอ่ะ
ยังไง26นี่
26
ประมาณนั้น ใช่24แล้วใหญ่
ดูอันนี้ว่ะกันฝุ่นกันจระบีก็เรียกว่ากันทรายเข้า อันนี้เป็นสายแก๊สนะครับสายแก๊ส
นี่นะ
ครับ
นี่นะ
<coughs> ฮะ
นี่นะใส่เข็ด
ใช่สายแก๊สนี่เห็นไหมเนี่ย
อ๋อ มันก็แทนในนั้นได้
ครับแล้วผมเอาลวด ไอ้ลวดมัดก่อสร้างอ่ะเสียบเข้าไปในข้างในใช่ไหม
ไม่รู้มัน
ครับเสียบในรูแล้วก็ตัดสายนี้ให้พอดีแล้วก็ดึงมาแล้วก็มัดเลย มันก็รัดโอบไว้เลย พอดี
ก็ท่านะ
ครับ ทำเองนี่เนี่ย กันดินเข้าอย่างดีเลยนี่ ผมไปซื้อโอลิงมาแล้วดำๆอ่ะมันขาด มันมีน็อตเบอร์10จับอ่ะ มันใช้ไม่ดี อันนี้ฟิตเปี้ยเลยเห็นไหมนี่ ทำเอง กับเราน้อย อันนี้น่าจะอยู่แล้วน่าจะน็อตน่าจะไม่ขาดหรอก ตอนทำใหม่ๆมันใส่น็อตไม่อยู่เลยมันขาดเลยปดเลย เพราะว่ามันฟิตเกิน มันฟิตจัด ตีเกลียวจิกไว้ครับ ให้มันเสีย อยู่ไหม ลูกมันตีไง ลง ไวแต่เจเลย เออไวเลย ไวไปจนลงเลย เออแหละ แหละ ตีไม่ให้เกลียวตัวเมียมันหลุดหาย หลุดไหม
เราคีบพวกก่อสร้างนั่นบิดเอาเลย
อยู่แล้วแค่เนี้ย
นะ
ไม่หลุดหรอก อยู่แล้วอยู่แล้ว
มาไปมาเป็นเถอะ เดี๋ยว
ไม่มีทางหลุดแน่นอน น้ำลงด้วย น้ำเอาลงแพ็คหนึ่งเลย พ่อข้าวให้เอาไว้ให้แกหน่อย ข้าว ซื้อข้าวมาให้ ครับ เอามาทั้งถุงแหละ
อาจจะบีไว้เลย
ฮะ
อาจจะบีไว้เช้าจะได้ไม่ต้องอาบ
อัดไว้เลยวะ
ครับ
นี่มันนี่คืออะไร
ถึงที่นะ
พรุ่งนี้น่าจะได้แต่งอันนี้เนาะ
ครับ
วันที่9เดี๋ยวผมน่าจะได้ให้เขาวิ่งหินมาลงให้ นั่นแหละ วันที่9เดี๋ยวให้ชุดนั้นวิ่งหินมาให้เลย พรุ่งนี้เก็บนี่เลย พรุ่งนี้ชุดอาจารย์ชาย วิ่งดินเสร็จพรุ่งนี้ครับ แล้วมะรืนก็ จะให้ย้ายมานี่ มาวิ่งหินใหญ่มาลงนี่ครับ1 วันน่าจะจบครับเพราะว่ามาทั้งทีมเลย6 คัน แกอัดจารวีไว้เลย เช้าไม่ต้องอัดเพิ่นวะ อ๋อ อันนี้มันปิดไม่แน่นตัวนี่แหม ฝาข้างเนี่ย ปิดไม่อยู่ปิดไม่อยู่ มันปิดไม่อยู่วะ อยู่ไหม อยู่แล้ว กูด ต้องอัดไว้เลยป่ะ อัดตอนเช้ามันแข็งเนาะ
แข็ง
นี่มันร้อนมันอัดง่าย
คุณกระเดาเนาะ
<coughs>
ไงกระเดา เลย
อันนี้มันอัดได้สองข้างป่ะอ๋อมีที่อัดสองข้างนี่
จระเข้ก็ จระเข้สีแดง
ส่วนมากอยู่นู่นอัดใช้เบอร์อะไรลุง
สีเขียว
ไอ้เบอร์สองป่ะ
น่าจะเบอร์สองสีเขียว
เบอร์สองมันเหนียวเด้
เหนียวแหละ
ตอนเช้าอัดไม่เข้าเลยแล้วนะถ้าเป็นเบอร์สองอ่ะ มันถูกกว่าเบอร์สามบ่
ไม่รู้ครับ
หรือเท่ากัน ผมใช้แต่เบอร์สามนี่แหละ แต่จริงๆถ้าใช้เบอร์สองได้ดีนะ เพราะว่ามันเหนียวกว่ากัน
ไม่รู้
เหนียวมากเลยอ่ะ
ไม่รู้ใช้แต่เบอร์ใช้แต่สีเขียวอ่ะ เบอร์สอง
เพื่อเคี้ยวยืดหนู
ฮะ
ยืดตาล
ยืด
มันเหนียวจริงนะมันแบบติดมือดิ ถ้านี่มันเหลวหน่อยเนาะ เบอร์สามเนี่ย
เหนียวนึบเลยแหละเบอร์สอง
เหนียวแล้วเหมือนไอ
เขียวอ่ะ
เหมือนใยแมงมุมอ่ะ
นั่นแหละ
แต่นี่ไม่เหนียวแล้วอันนี้ แดง
มันนี่มันดีแล้วเนี่ย
ทิ้งแฟบมาไว้
เฮ้ยแฟบบ่
แฟบมา แฟบโนคันโน่นมันข้างหลัง
อ๋อ นั่นเอามา อยู่ไหนวะ ไม่ใช่อยู่ในหลังมีไหมเมื่อกี้
ที่มันเดินไกลบ่เนี่ย
ดูบรรยากาศยามเย็นครับ ฝั่งนู้นจะเป็นภูเขา
มองวิวลอยจะนับเด้อ วิวลอยมา
นอนตรงนี้มีรถผ่านบ่อยไหมครับ
มอไซค์อะไรกลางคืน
มีไหม มอไซค์ป่ะ
เขาไปกรีดยาง
อ๋อ
4-5 ทุ่มเลย
ถ้า
4-5 ทุ่ม
ไปปี รถยนต์เมียแต่รถยนต์
เมียแต่
โอ้ฮิตาชิมันทำตัวอัดไว้ตรงนี้สองข้างเลยป่ะ ตรงนี้ได้ป่ะ ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เขาแปลงไหมแปลง ไม่รู้มัน
อ๋อเดิมเลยนี่
ฮิตาชิมันมีไหน
อันนี้ไหลมาจากไหนวะ
นู่นแล้ว
ซ้ายนู่นป่ะใช่ไหม
ครับ
อ๋อ เอาเมื่อกี้นะอัดตรงนี้ได้ป่ะ
ไม่ได้อัดข้างบน
อัดนี่มันดันออกนี่ แสดงว่าในสลักมันก็มีจาระบีเนาะ มีรูอัดด้วย ถ้าไม่มีตัวกันฝุ่นเนี่ยจาระบีเลี่ยมปลิ้นออกแล้วนี่เนาะ
<laughs> เป็นออกลาย
นี่เห็นไหมนี่ นี่มันดันออกตัวนี้ ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะกันดินทรายมันเข้าไป
สายแก๊สป่ะ
ครับสายแก๊สใครอยากทำก็ลองดูนะครับ นี่ เห็นไหม
สนสายแก๊ส
สายแก๊ส พอดีเลยอะเปี้ยเลย นี่ครับ ไม่ต้อง
เข้าท่านะ
ไปหาซื้อให้ง่ายให้ยาก
บะเสื้อแผ่นชิมไหม
ครับ
เออด้านนี้ไงลังโน
กี้มันกระลุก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 
ไม่แผ่นชิมมันใส่ มันต้องใส่อยู่แผ่นชิมมันอยู่ข้างในนี้
ใส่อยู่ ข้างในป่ะ
อันนี้คือกันดินเข้าไง
อืม
ถ้าเราไม่ใส่อ่ะมันจะเห็นแผ่นชิมเลย
พอดีเลยนะ
แล้วเราตักแล้วดินมันจะเข้าไปมันก็เสียดสีเสียดสีเสียดสี
อืม
มันก็จะหลวมเร็ว ครับ นี่กันพวกดินทรายเข้า
แผ่นเจ๊ แผ่นเจ๊ก็ดีเหมือนกันเลย
มันก็ช่วยได้เติบอยู่แล้วจาระบีมันก็ยังอยู่ข้างในดีด้วย
อืม
มันไม่ปลิ้นออก
ถ้า คนไทยนี่เก่ง
ทำเองกับเราด้วยนี่
อืม
เนี่ย ทำเอง
คนไทยผลิตเองใช้เอง
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน กลับบ้านแล้วครับวันนี้กลับแต่หัวค่ำหน่อย
ทำเองเลย